สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Sakura Time กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนสุดๆไปเลยนะครับผมก็เลยจะมาพาทุกคนไปกินเมนูเย็นๆกันนะครับ อ่าก่อนอื่นเรามาลองอันนี้กันดีกว่า อันนี้คืออะไร น้ำฟักนะ เอ่อ มัน หวานๆนะแต่มัน ผมไม่ชอบอ่ะ โอเคเรามาดูเมนูกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือน้ำปลาเมกาเชฟไม่ใช่นะ นั่นก็คือ นี่ครับ มาม่า ไม่ใช่มาม่าเดี๋ยวนี้อะไรวะ ไวไวนะครับไวไวกับ โอเคนะครับ มาลองมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไหนๆก็จะกินมาม่ากันแล้วนะครับผมก็เลยจะเอาเนื้อกวางมากินด้วยนะนี่คือเนื้อกวางจากภูพานนะครับผมลืมไว้ในตู้เย็นประมาณ เดือนครึ่งนะเราจะมาดูกันว่ามันจะกินได้อยู่หรือเปล่าดูดิมาขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ในการที่เราจะต้มน้ำมาม่าได้เราต้องมีน้ำที่ ดีนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็มี นี่ไม่ใช่น้ำแร่นะครับนี่คือ น้ำน้ำกรองปกติตาม อ่า ตามหอทั่วไป ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะทำการ เอามาม่าของเรานะมาม่ากูไว้ไหนวะเนี่ยอ๋อใช่ เดี๋ยวเออไม่ใช่มันไม่ใช่มาม่าแต่มันคือเอ่อโอเคกับ ไวไว รสหมูสับกับรุ่นเรากินฟิวชั่นกันนะ บอกได้เลยว่า ตัวน้ำซุปนี่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะ กับพวกมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยยิ่งต้องการ อะไรที่ต้องเจือจางกับโซเดียมนะ เพราะว่าปริมาณโซเดียมในห่อนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะเอ่ย ห่อนี้โซเดียมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ มาเรามาตัดกันเลยดีกว่า โอ้ย หลักการในการต้มมาม่าที่ดีนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราเอาผงออกมาก่อน แล้วก็ ล้วงเข้าไปมันจะมีไอ้นี่ฮะ ไอ้นี่คือน้ำมันคือแคลอรี่รู้ไหมว่าควรทำไงก็โยนทิ้งไปไง เราต้องใส่ไอ้นี่ลงไปในนี่นะ ต่อไปก็คือมาม่าโอเคนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลย เส้นราเมง อันนี้โซเดียมอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ซองนี้เล็กกว่า แต่ว่าโซเดียมเยอะกว่า เหมือนเดิมฮะ หลักการง่ายๆในการต้มมาม่าให้อร่อย คือ อ๋อ อันนี้ไม่มีผงนะ อันนี้จะเป็นอะไรวะ อันนี้คือผักนะ ผัก ใส่ผักลงไป แล้วก็ผงมาม่า อันนี้เป็นมาม่านะ ส่วนนั้นเป็นไวๆโอ้โห ซุปนี่แดงแจ๋เลย เอาละ ต่อไปก็คือขั้นตอนการใส่ผัก เลือกผักวันนี้เราก็คือหนึ่งคือมะเขือเทศนะ มะเขือเทศราชินีไม่รู้ว่าคืออะไร ตอนนี้น้ำซุป โอ้โห แดงสุดยอด สุดยอดมากเลย ก่อนอื่นเราจะต้องต้มมะเขือเทศกันก่อนนะ อย่าลืมนะ วันนี้เราจะกินแบบ อะไรวะ หลักที่ถูกต้องของการกินนะครับ กิน กินแต่เส้น น้ำไม่ต้องกิน แต่ผมจะกินนะ มะเขือเทศ มะเขือเทศใสๆ จริงเขาว่ามันกินสดได้นะ แต่ผมไม่กินนะ ผมไม่ชอบ ต้มดีกว่า ต่อไปก็คือหมูนะครับ หมูสับ หมูสับ ผมว่าเท่านี้กำลังพอดีนะ ผมว่า อาจจะเยอะไปด้วยซ้ำ แฮน อืม แล้วก็เราก็จะทำอย่างนี้นะ อู้หู น้ำซุปน่ากินไหม สีเหลืองทอง แล้วก็เราจะเอาช้อนไว้อย่างนี้ก่อนนะ ให้มันความร้อนมันนั้นนะ เอาล่ะ ทีนี้มันก็จะเหลือเห็ดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า เห็ดมันควรใส่ทีหลังหรือใส่ก่อนนะ งั้นเราแบ่งครึ่งกันแล้วกัน เอาไป แน่นอนครับว่าเราล้างกันหมดแล้วนะ ไม่ต้องกังวลไป ปั๊บ เราจะทำให้ทุกอย่างในนี้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่เส้นไปนะครับ การที่ต้มมาม่าแล้วเราใส่เส้นไปทันทีแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงที่มันยังไม่สุก หรือพวกประเภทแบบนี้เข้าไปนะครับ มันจะทำให้เส้นละลายแล้วก็ไม่เหนียวนุ่มไม่อร่อยนะ อืม โอเค แล้วเราก็จะต้มไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มาเรามาแกะเนื้อกวางกันนะ ซึ่งเมนูเนื้อกวางไส้กรอกกวางกลิ่นมันเอกลักษณ์มากนะ เราจะอบเลยดีกว่า ไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ เหมือนว่าเนื้อกวางเราจะเสร็จแล้วนะ เรามาดูกันดีกว่า ว้าว เอาประมาณนี้นะอีกสักห้านาทีแล้วกัน ตรงนี้ล่ะ โอ้โห สุดยอดเลย <coughs> รู้ไหมว่ามันควรทำอะไรในการจ่อไปนะครับ แน่นอนครับ ในเมื่อมันสุกแล้วสักขนาดนี้เราก็ต้องเอาเส้นใส่เข้าไป อื้อหือ เราดูขนาดเส้นสองอันนี้ โอ้โห แน่นอนครับ อันนี้ราคาเจ็ดบาท สมัยก่อนนะนะ มาม่ามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นหรอก มันอันละหกบาท จนกระทั่งเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ เธอ ขนาดมาม่าฉันยัง ขึ้นไม่ได้ อืม แป๊บๆนี่ก็ปีหนึ่งก็จะผ่านมาแล้ว ก็จะปีสองแล้วนะครับ ผมก็จะได้เกณฑ์ทหารแล้ว จริงผมต้องไปเอาสอดอ นี่มะเขือเทศ โอเค มีมะเขือเทศ แล้วก็มีนี่ เส้นเอาพอลวกเท่านี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละ เราไปดูกันเลยกันดีกว่า ไป เสร็จแล้วตอนนั้น เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จกันแล้วนะครับ อ่า อ่าเราอันแรกเรามาลองนี่ก่อนดีกว่า มันคือไส้กรอกกวาง ร่อนร่อน โอ้ ขออภัยครับ ขออภัย มาครับ ดูครับทุกคน อืม ควัน ควันเยิ้มๆปั๊บ อืม ว้าว เส้น อืม เส้นสวยมาก บอกแล้วว่าเส้นหนึบมาก อืม อืม ดู อืม เห็ด นี่คือเห็ด หมู โอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้อง ดูน้ำซุปดิครับ ข้นๆเลย สุดยอดสุดๆเลยครับอาหารมื้อนี้ เหลืออะไรมะเขือเทศ นี่คือมะเขือเทศราชินีนะ ชีวิตนี้ผมไม่เคยกินมะเขือเทศแบบเป็นลูกนี้เลย ปกติต้องหั่นก่อน อือหือ ไม่อร่อย ต่อไปนะ ไส้กรอก อืม เนื้อกวางเป็นอย่างนี้นี่เอง หวานมาก อืม จากวันที่แปดวันนี้วันนี้เท่าไหร่วันที่หนึ่งของเดือนที่สอง อือถ้าได้กินแบบซื้อแบบตอนนั้นกินตอนนี้ก็น่าจะอร่อยสุดแล้ว คือรสชาติมันหวานมาก หนังกรอบ เต็มปากเต็มคำ อืม กินนะครับ อืม ไม่เคยคิดเลยนะว่ามาม่ามันจะอร่อยขนาดนี้ จริงมันเหลืออีกอันหนึ่งนะ เป็น ลูกชิ้นแพะ แต่ผมน่าจะทำเป็นลืมไปอีกสักเดือนนึงแล้วค่อยมานะ เหงื่อซกเลยเนี่ย อืม ไส้กรอกอีกสักคำนะ ไส้กรอกอีกสักคำ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับช่องเราจะได้โตๆสักที เนี่ยสองร้อยยี่สิบมานานแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับผม ฝากกดตาม Sakura Time ด้วยนะครับ เล็กกวาง